ของกองถ่ายหนังเรื่อง Mena ของพระเอกทอม ครูซสองคนต้องเสียชีวิต เมื่อเครื่องบินที่ใช้เป็นพาหนะพาทีมงานเดินทางระหว่างสถานที่ถ่ายทำกับสนามบินท้องถิ่น เจอสภาพอากาศย่ำแย่ทำให้เครื่องบินตกที่ประเทศโคลัมเบียเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่เว็บไซต์ ที เอ็ม ซี รายงานว่าในวันที่เกิดเหตุ ทอม ครูซถ่ายฉากของตัวเองเสร็จแล้ว และโชคดีที่ไม่ได้อยู่บนเครื่องบินลำนั้นด้วย จนถึงตอนนี้ทอม ครูซก็ยังคงไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์เครื่องบินตกแต่อย่างใดโดยกองถ่ายหนังเรื่อง Mena เพิ่งจะมาปักหลักกันที่โคลัมเบียเมื่อปลายเดือนที่แล้ว เพื่อให้ทันเข้าฉายมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ฟากหนุ่มเลียม เพนก็ยืนยันกับนิตยสาร Attitude ของอังกฤษว่า ถึงสมาชิกวง One Direction แต่ละคนจะแยกย้ายไปมีหนทางของตัวเอง แต่ไม่ว่ายังไงในอนาคตพวกเขาจะกลับมาร่วมงานกันใหม่อีกอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องที่เลียมเคยมีข่าวว่าเกลียดชาวสีม่วง เจ้าตัวก็เคลียร์ชัดว่าเขามีเพื่อนเป็นชาวรักร่วมเพศหลายคน แถมเขาไม่ได้คบคนที่รสนิยมทางเพศ แต่ขึ้นอยู่กับตัวตนของคนคนนั้นค่ะแต่หนุ่มเลียมก็ยังไม่วายทำให้แฟนคลับชาวสีรุ้งออกอาการเคือง เมื่อเขาบอกว่าทุกครั้งที่แฟนเพลงถือธงสีรุ้งมาเชียร์ระหว่างดูคอนเสิร์ต เขาจะรู้สึกแย่ เพราะเข้าใจว่าแฟนคลับมักจะจับคู่จิ้นให้แฮร์รี่สไตล์กับลูอีทอมลินสัน ทั้งที่ความเป็นจริงเขารู้ดีว่าทั้งคู่นั้นแมนเกินร้อย งานนี้แฟนคลับหลายคนจึงโจมตีว่าธงสีรุ้งคือสัญลักษณ์ที่มีความหมายในตัวของมันเอง โดยที่ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องอะไรกับการจับคู่จิ้นสมาชิกในวง One Direction แม้แต่น้อยค่ะ